เจ้าพวกซอมบี้เจ้าพวกซอมบี้อยู่ที่ใด
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง
เจ้าผีตัวฟ้าอยู่ที่ใด
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง
กระดูกอยู่ตรงไหนเจ้าโครงกระดูกอยู่ที่ใด
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง
เจ้าตัว monster เจ้าตัว monster อยู่ที่ใด
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง
แม่มดน่ากลัวใส่หมวกสีม่วงอยู่ที่ใด
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง
แวมไพร์แวมไพร์อยู่ที่ใด
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง
เจ้าพวกมาร้ายมาป่านั้นไงอยู่ที่ใด
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง
มามีตัวดีมามีตัวดีอยู่ที่ใด
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง
ครอบครัวน่ากลัวครอบครัวบ้าบออยู่ที่ใด
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง
สุขสันต์วันฮาโลวีน
สวัสดี ฉันชื่อมินนี่
สวัสดีครับผมเลน
ถึงเวลามาเล่นปริศนาแสนสนุกกันแล้ว เลนนายพร้อมยัง
ไม่อะ
นายต้องทายให้ได้นะว่าฉันเป็นใครอะโอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า ฉันมีไม้กวาดและฉันก็บินได้ด้วยนะ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันกำลังจะไปหาทุกคนแล้ว ในหม้อต้มยาของฉันกำลังต้มยาสีเขียวอยู่ด้วย ดูสิฟองเต็มเลย ฉันเป็นใคร ฉันเป็นใครนายรู้ไหม
แม่มดเหรอ
แม่มด ใช่แล้วล่ะ ฉันเป็นแม่มด เยี่ยมมากเลยอะเลน คนต่อไป
เออ ไม่เอาดีกว่า
ฉันมีกระดูก ดูท่าทางของฉันสิ ฉันชอบเต้นมากเลยนะ ฉันมีจังหวะในหัวใจเลยล่ะ ฉันชอบเต้นอยู่ในสุสาน มันเป็นโชว์ที่ยิ่งใหญ่มากเลย ฉันเป็นใคร ฉันเป็นใครนายรู้ไหม
มินนี่ เธอคือคุณผีโครงกระดูก
คุณผีโครงกระดูก อีกข้อเลยกันนะเลน มันง่ายมากเลยล่ะ ตอนที่ฉันเดินมาดูตลกมากเลยล่ะ แล้วมันตลกกว่าเดิมอีกตอนที่คอฉันเคล็ด หน้าของฉันมักจะเขียวไปหมด และฉันมักจะมาพบผู้คุณตอนวันฮาโลวีน แล้วนายคิดว่าฉันเป็นใครล่ะ ฉันเป็นใคร ฉันเป็นใคร นายรู้ไหม
ซอมบี้แน่เลย
ซอมบี้ ใช่แล้วล่ะ ซอมบี้ นายตอบถูกแล้วล่ะเลน เลน เลน เขาหายไปไหนแล้ว เลน ฉันรู้แล้วล่ะ นี่ต้องเป็นนายแน่เลย นายไม่ใช่คุณผีหรอก นายเป็นเพื่อนของฉันตั้งหาก เลน นายจริงๆด้วย
<laughs>
ว้าว ที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยเลน
มันอย่างกับคฤหาสน์ผีสิงเลยอ่ะ
ว้าว มีกระเป๋าวิเศษด้วยเหรอนะ
อือหือ ฮะ
ว้าว
ว้า ว
ไปกันดีกว่า
ไม่มีทาง
มานี่เร็วเข้าเลน
ไม่อ่ะไม่
<laughs>
ฮะ เออ
พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
โอ้
ว้าว พวกเราอยู่ในลอนดอนกันเหรอเลน
ใช่ แถมฝนก็ตกด้วย
นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นไปถามคนนั้นกันดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณลุง ช่วยบอกเราหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้กี่โมงแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่ามันเป็นช่วงเวลาน่าขนลุกไงล่ะ
เออ
ฮะไปกันเลน กลับกันดีกว่า
อุ้ยตายแล้ว
ฮะ พวกเราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย โอ้ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อียิปต์กันแล้วล่ะ
ที่นี่มันร้อนมากเลยเนาะ
งั้นเราเข้าไปในพีระมิดนั้นกันดีกว่าเลน ว้าว
นั่นใช่คุณมัมมี่หรือเปล่านะ
ฉันว่าน่าจะใช่นะ
เออ
ฮะ เลนพวกเราออกไปจากที่นี่กันดีกว่าเร็ว
เออ
อุ๊ยตายแล้ว เยี่ยมเลย ที่นี่สวยมากเลยอะ
อืม
แถมหนาวมากด้วย
จริงด้วยนะมินนี่
โอ้พวกเราอยู่ในแอนตาร์กติกากันนี่นา นี่นายดูแพนกวินนั่นสิ <laughs> อะไรเหรอ
ฮ่า
คุณ snowman มีชีวิตด้วยอ่ะ อาฮะ กระเป๋าวิเศษใบนี้พาพวกเรากลับบ้านกันแล้วล่ะ
อือหือ ฉันไม่เคยมีความสุขที่ได้เห็นบ้านแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่แล้ว พวกเรากลับมาที่คฤหาสน์ผีสิงกันแล้วล่ะ
อา
เลนเดี๋ยวก่อนสิ เขาเป็นเพื่อนของพวกเรานะ <laughs> โอ้ สวัสดีจ้า ฉันมินนี่ พวกเรามาสนุกกับการนับของกับคุณแม่มดและไม้กวาดของเขากันดีกว่า งั้นเรามาเริ่มกันเลย วู้ฮู้ 1 2 3 มาเริ่มกันเลย1 2 3 4 5 6 ฟักทอง6อัน เยี่ยมมากเลยล่ะ ไปเล่นด่านต่อไปกัน เรามาเก็บหมวกกันดีกว่า 1 2 3 มาเริ่มกันเลย มานับกันดีกว่านะ1 2 3 4 5 6 และ 7 วู้ เรามาเก็บยาพิษกันดีกว่า 1 2 3 มาเริ่มกันเลย มานับกันดีกว่า 1 2 3 4 5 และ 6 ยาพิษ 6 อัน ใช่แล้วล่ะ ว้าว มาเก็บขนมกันดีกว่า 1 2 3 มาเริ่มกันเลย มานับกันดีกว่า 1 2 3 4 5 6 และ 7 ขนม 7 ชิ้น มาจับคุณผีกันดีกว่า 1 2 3 มาเริ่มกันเลย เราจับคุณผีได้กี่ตัวนะ 1 2 3 4 5 และ 6 ว้าว เยี่ยมมากเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Can you find Frankenstein's leg? Uh-uh. Yay! That's his leg! Can you find Frankenstein's arm? Uh-uh. That's not right either. Yay! That's his arm! Can you find Frankenstein's head? Yay! You found his head!
Yellow color มันคือสีเหลืองอยู่ที่ใด สีเหลือง อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง Green color คือสีเขียวอยู่ที่ใด
สีเขียว
สีเขียว อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง Blue color สีน้ำเงินอยู่ที่ใด น้ำเงิน อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง Orange color มันคือสีส้มอยู่ที่ใด สีส้ม
สีส้ม
อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง Red color คือสีแดงอยู่ที่ใด
แดง
แดง อยู่นี่ไงอยู่นี่ไงเธอเป็นยังไง
มาดู สีเหลือง เขียว น้ำเงิน สีส้ม แดง